สวัสดีค่ะแม่แอน
พ่ออิน
วันนี้นะคะ ตรงกับวันเกิดน้องเกดค่ะ
เราก็มารับน้องเกรซที่โรงเรียนนะ
ใช่ตามปกติเลย
ใครดูที่คลิปที่แล้วบ้างที่เราเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ค่ะ
<laughs>
ตอนนี้เราก็จะมารอเจ้าตัวแหละ
ใช่ เออ
นะ
คือแบบวุ่นวายมากกับการเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยนะ โอเคนะ
รอดูนะคะ นี่กำลังรอน้องเกดลงมาอยู่
โอเคค่ะ ติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ มารับแล้วค่ะ Happy Birthday นะคะ <laughs> วันนี้วันเกิดนะคะ มีเกมให้เกรซเล่นด้วย เกมล่าของขวัญ
เดี๋ยวยังไม่บอกตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็จะรู้เอง
เดี๋ยวขึ้นจะอธิบายให้ฟังอีกที โอเคปะโอเคปะ
ตอนนี้นะคะ เราก็รับน้องกายมาแล้วน้องกาย say hello สิ ไม่รู้อ่ะแล้วเราก็มาถึงคอนโดแล้วนะคะสำหรับคำใบ้แรกนะคะ ที่เราจะเล่นเกมแข่งกันในวันนี้ถูกไหมป๊าป๊า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องอธิบายก่อนว่าเรามีของขวัญให้น้องเกรซ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องเกรซจะต้องตามหาของขวัญ นะคะ โดยผ่านแผ่นป้ายต่างๆ
ใช่
ซึ่งมันจะอยู่ทั่วไปนะคะ แผ่นป้ายแรกนะคะ โอเค ไปอ่านค่ะ อ่านให้กล้องฟังค่ะ
อ่ะ
Hello ตามหาใบที่สองบริเวณที่ลานจอดของ ตึก ของป๊าป๊า
ไปหาเลยค่ะ
อ๋อ ลานจอดของป๊าป๊า
ไป
ลานจอดของป๊าป๊าลานจอดของป๊าป๊าหนูรู้แล้ว
นี่ชูค้างไว้อย่างนี้ได้แล้วค่ะ แผ่นที่2นะคะ อ่านสิอ่านสิ
เย้บริเวณไหนนะที่น้องเกดชอบลงไปเล่นตลอด
บริเวณไหนนะที่น้องเกดชอบลงมาเล่นตลอดป่ะไปดูสิน้องเกดน้องกายเขาชอบวิ่งเล่น คุณแม่ก็เหนื่อยแล้วต้องบอกวิ่งตามลูก ยัง ตรงไหนอะชอบเล่นตรงไหนเนี่ย ตรงไหนนะ
ชอบเล่นตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวชูก่อนชูก่อนอ่ะแผ่นที่3ค่ะ
จริงจังลองถามลุงยาดูซิมีใครฝากอะไรให้ไหม
ยัง
ไหน เช็คไง
ขอแรงอีกรอบหนึ่งเก่งจัง
ช่วยร้องเพลงให้ลุง ช่วย
ใบที่สี่นะคะ ช่วยร้องเพลงให้ลุงยามฟังหน่อยสิอ่ะร้องไม่ได้ไม่ได้ไปด่านถัดไปอ่ะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้ร้องให้ลุงยามฟังลุงยามรอฟังเร็วร้องได้หมด
ไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่าย
เร็ว ไม่ได้
ก็ได้
ลุงยามยังพี
เช้าเจอแต่เพิ่งกันเธอเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้พอยัง
ยัง
ถึงตรง
เออเอาถึงท่อนแรปเลย
หน้าหนาวที่แล้วเหรอลองดิลองดิ
ถึงตรงไหน
เริ่มใหม่ถ้าจำไม่ได้ก็เริ่มใหม่
เช้าถึงใจ เช้าเจอแต่เพิ่งกันเธอเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้ฝันถึงมือกันแต่แม่เธอกับฉัน ฉันมันเหมือน ของเธอที่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจากแต่เป็นภาพที่เราจำดีๆที่เราเคยไป ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันนั้น
นักร้องไหนบิดไปบิดมาเนี่ย
ไม่มีเธอกับฉันไม่มีเธอ
นี้เธอไปอยู่ไหน
แต่ใจจะให้ใครว่าฉันจะอยู่ไหมจะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ได้
โอเคผ่านผ่านค่ะไปต่อไป
โอ้สุดยอดมากเลย
ไงฮะอ่านให้ฟังอ่านให้ฟัง
อ่านให้ฟังก่อน
เพราะคุณไง
เพราะจุงเบย อ่านให้มันแบบว่า ไปด่านต่อไปได้เลยครับ
ใบต่อไปไหม นี่ไง
ไหน
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
เจอแล้ว
ไหนไหน เจอแล้วเจอแล้วไหน
นั่นไงติดอยู่บนนู้น
ไปเอาไป
ของอันเลย
โอ้โอ้โอ้ไงฮะโอ้ยโอ้ยกี่ใบฮะ กี่ใบกี่ใบ
เติมคำในช่องว่าง
ลองให้กล้องดูหน่อยลูก อะไร
ช่วยถือเติมคำในช่องว่าง อ่านสิ
ฉันต่อกระจกเหรอ
เอ๊ะใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม
กระจกไหมชั้น23เหรอ เอาเราต้องไปยังไงต่อฮะ
ต้องไปชั้น
ไป23
แล้วเขาก็บอกเย่ไปขึ้นไปชั้นที่3แล้วจะเจออะไร
ไปดูดิชั้น23จะเจออะไร
รีบมาพอดี
เป็นไง คิดออกไหมคะ ฮะ เป็นไงฮะ
ตื่นเต้น
สนุกใหญ่เลย
จะต้องหน้าห้องแน่ๆกระจกหน้าห้อง
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ชั้น23ตรงไหนมีกระจก
ไหนลองดูดิออกไปลองหาดูดิ นี่มีเปล่า มีเปล่า เป็นไงเจอไหม
ใจแล้ว
เจอ
มันอ่านว่า
อะไรคะ
น้องเกดรักป๊าป๊ามาม่าแค่ไหน
แล้วมาป๊าแค่ไหนคะมาป๊ามาม้าแค่ไหนคะ
รักที่สุดเลย
เออจริงเหรอ
รักไก่ด้วยรักไก่ด้วย อ่ะ มีแผ่นต่อไปเขาบอกว่าอะไร
อะไรคะ
อย่างต่อไปเขาบอกว่า ลองไปหาตุ๊กตาที่ชอบสิ
ตุ๊กตาที่ชอบสิ
กายหยุดของเจ๊
ในห้อง มาแล้วมาแล้ว ไปหาที่ไหนดีคะ
ตอนนี้มีหรือเปล่าไปหาในห้องนอนดีกว่า
ตุ๊กตาไม่ใช่ หาในห้องนอนดีกว่าเอ้าในห้องนอนแล้ว
หายเอลโม่ เอลโม่ตัวนี้ไม่ใช่ ในหมวก ไม่มี ออกไปหาข้างนอกก่อน นั่นไง
นะเจอยัง <laughs> ของขวัญปีนี้ให้โดนัทค่ะ อะไรเนี่ยดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนเอาโดนัทไปกินนะ
เนี่ย เออให้โดนัทไปกิน
โอเคไหม ฮะ อะไรเขย่าเขย่าอ่ะ
เป็นกระดาษ
โดนัทเละหมดแล้ว
ยังไง
มันคือกระดาษนี่คือกล่องโดนัทที่ไม่ชอบกิน
กล่องนั้นนี่เลยอ่ะแกะ
กายของเจ๊
รับรองว่าเก๊ต้องชอบแน่
แกะไม่ใช่
คือกระดาษอ่ะ
กระดาษอะไรเนาะ ออกมาก็แปะตะเหนียวเชียวนะ โอ้อ่ะเปิดได้ค่ะเปิดไม่ได้อีกออกมานี่แปะตะเหนียวเดี๋ยว ช่วยกันดึง
ได้แล้ว
ออกมาแล้วค่ะโอ้ นี่ค่ะของขวัญสำหรับน้องเกดเปิดค่ะ
LOL อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คืออย่างนี้เล่าให้ฟังป๊าป๊ามาม้านะตั้งใจจะซื้อ LOL ที่หนูอยากได้ป่ะใช่ป่ะทีนี้เนี่ย
มาม่าไปตามหา
ไปตามหามาที่เดอะมอลล์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ทอยอาร์ตอ่ะมันไม่มีมันหมดตลอดเลยแต่ป๊าป๊ามาม้าก็ตั้งใจจะซื้อให้กันนี่เป็นใบสัญญาโอเคไหม
ใช่ของขาดตลาดหมด สัญญาจากใจเราสองคน
โอเคไหม
นะ
ว่าเดี๋ยวดูได้แน่เนาะโอเควะ
เดี๋ยวของมาไม่ขาดตลาดแล้วเดี๋ยวมาม่าจะพาหนูไปซื้อ
ฮะ ดีใจไหมไหนบอกซิเป็นไง
ใจ
<laughs> ดีใจนะแต่ว่ายังไม่หมดนะของขวัญมาแล้วยังไม่สมบูรณ์นะยังไม่เป่าเค้ก่นะเดี๋ยวเอาเค้กมากันนะคะ
ใช ค่ะ
น้อยน่ารัก
Happy birthday to you Happy birthday to you Oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อน
สุขสันต์วันเกิดนะลูกกี่ขวบแล้วคะ
นะจ๊ะ
9 ขวบ
9 ขวบเพื่อนๆนะคะใครดูอยู่ก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้น้องเกดด้วยนะคะ9
เม้นอวยพร
ขวบแล้วค่ะ อธิษฐานแล้วเป่าได้เลย
อธิษฐานอะไรอ่ะ
อธิษฐานในใจก็ได้อยากได้เอ้าดับไปแล้ว
<laughs> อะไรก็ได้ลูกเอ้าดับไปแล้วอันนึงอะ ไม่เป็นไรป้าจุดให้ใหม่
ป๊าป๊าพูดแรงไปหน่อยอ่ะ
อ่ะเอาใหม่อ่ะ
อ่ะแล้วอธิษฐานในใจก็ได้
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะป่ะเป่าเลยค่ะ เย้ ไปกินเค้กกันค่ะ
ไปกินเค้กกันนะ
อยากกินแล้วอ่ะหิว
ก็ใครอยากให้น้องเกรซนะเป็นยังไงอวยพรกันด้วยนะคะวันนี้เราขอตัวไปทานเค้กกันดีกว่านะ
ขอ
ใช่แล้ว
โอเค
ให้
ค่ะ
ค่ะ
เจ้มีความสุข
โอ้ ขอให้เจเจมีความสุขเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ปิดคลิปก่อนดีไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะกาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย